Nothing Phone 1 ว่าที่โทรศัพท์มือถือจากผู้ก่อตั้ง OnePlus มีลุ้นเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คาดว่ามาพร้อมกับบอดี้ที่โปร่งแสง ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 1 ครับ vivo T2 เผยสเปคก่อนเปิดตัวในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้กับชิปเซ็ต Snapdragon 870 5G พร้อมกับแบตเตอรี่นะครับที่มีการชาร์จที่เร็วถึง 80 วัตต์ หน้าจอ refresh rate 120 Hz AMOLED และกล้องกันสั่น 64 ล้านพิกเซลเลยครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลายคนนะครับน่าจะกำลังติดตามแบรนด์ Nothing เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนน้องใหม่นะครับจากเสี่ยไป๋ผู้ก่อตั้ง OnePlus นะครับที่กำลังจะปลุกปั้น เพราะมีข่าวคราวมาโดยตลอดว่ากำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องใหม่ภายในเร็วๆนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ Nothing Phone ในเวอร์ชันแรกเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ Nothing Phone ตามรายงานระบุว่าจะมีในเรื่องของการเปิดตัวเนี่ยช่วงประมาณ 21 กรกฎาคมนี้กำลังจะถึงนะครับ โดยคาดการณ์ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเนี่ยตัวนี้จะถูกเป็นมือถือระดับกลาง ราคาไม่ได้แรงมาก เพื่อให้ราคาเนี่ยจำหน่ายได้ง่ายนะครับ พร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่เน้นความโปร่งใส สามารถมองเห็นทะลุถึงชิ้นส่วนภายในของตัวเครื่องได้อย่างสวยงาม รวมทั้งยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 1 และมีระบบระบายความร้อน ที่ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมการชาร์จแบบไร้สายด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ค่อนข้างหายากในโทรศัพท์มือถือระดับกลาง ซึ่งทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับระบบบริการ Nothing OS นะครับ ซึ่งเป็น OS ที่ อัปเดตยาวนานย้อนหลังนะครับให้ถึง 3 ปีเลยสำหรับความปลอดภัยที่จะมีให้ในอนาคต การอัปเดต patch นะครับจนถึง 4 ปี อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Get.
หลังจากที่ข่าวว่าที่มือถือ vivo นะครับเตรียมเปิดตัวทายาทจากตระกูล T Series อย่าง vivo T2 ในวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับล่าสุดนะมีการประกาศว่าในวันที่ 6 มิถุนายนนะครับก็จะมีการเปิดตัว เป็นที่เรียบร้อยด้วยในรุ่นนี้ครับพร้อมกันนี้เนี่ยยังมีการเปิดเผยฟีเจอร์บางส่วนนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวด้วย ข้อมูลสเปคของ vivo T2 ได้ออนไลน์นะครับผ่านทาง Official vivo ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อย โดยเผยเห็นครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 870 5G ให้ RAM 12 GB ROM 5 256 GB นะครับขออภัย แบตเตอรี่ 4,700 มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว 80 วัตต์ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะเป็นการเจาะรูวางกล้องหน้านะครับ Refresh rate 120 Hz AMOLED 6.62 นิ้ว Full HD Plus กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลในเลนส์หลักพร้อม OS กันสั่น Ultra Wide 8 ล้านครับ และ Macro 2 ล้านพิกเซล ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android 12 Oxygen OS ครับ vivo T2 เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงวันที่ 6 มิถุนายนนี้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่และทำตลาดบ้านเราหรือไม่ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย